โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับ SD Gundam World Hero นะครับ โดยในวันนี้ครับถึงคิวแล้วของร่างสุดยอดร่างใหม่ของเล่าปี่นะครับนั่นคือ Long Zun Liu beiยูนิคอร์นกันดั้มนั่นเองครับ ร่างสุดยอดที่ออกมาในตอนจบของภาคนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งอะไรบอกว่าเป็นร่างที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยด้วย แล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นร่างหลงซุน liu bei unicornกันดั้มจะเป็นยังไงนั้น เรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผม โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับผม อ่า นี่เลย Long Zun Liu beiยูนิคอร์นกันดั้มนั่นเองครับผม กับชื่อเต็มของร่างนี้ครับ โดยในร่างจะเห็นว่าเล่าปี่ครับ ตัวไซโคเฟรมเนี่ยครับ จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอาวุธสองชิ้นคือกรงเล็บ แล้วก็ส่วนที่เป็นดาบของแบนชีนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวของเล่าปี่ครับเห็นว่าร่างกายเนี่ยครับจะถูกย้อมด้วยสีทองที่เหมือนกับเฟนิกซ์นั่นเองครับผมพวกนี้คือร่างนี้เนี่ยก็สามารถเทียบเท่าได้กับว่าเล่าปี่เนี่ยครับกลายเป็นร่างสุดยอดในลายของยูนิคอร์นกันดั้มเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ อ่า โดยข้างๆกล่องครับจะมาในเรื่องของพลังความสามารถต่างๆ แล้วก็ลูกเล่นนี้ให้มาด้วยนะครับผม จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับมีอาวุธสองชิ้นครับ ส่วนของกรงเล็บครับมีชื่อว่าเซริวโคกาคุนะครับ แล้วก็ส่วนของดาบครับมีชื่อว่าเรียวเทน เอ้ยริวเทฮาจินนั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเค เพราะเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับ ของกันเลยครับผม ก็มีทั้งหมดเท่านี้เลยครับกับ Long Zun Liu beiยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ ซึ่งนะครับว่ากล่องนี้ครับก็คือไม่ต่างจากกล่องแรกเลยคือ เป็นเล่าปี่ที่ถูกเปลี่ยนสีใหม่นั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆคือชิ้นส่วนตัวนี้ครับต่อเหมือนกล่องแรกทุกอย่างครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของสติกเกอร์แล้วก็มีเรื่องของชิ้นส่วนอาวุธที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ซึ่งร่างนี้เขาบอกว่าโอเคแหละ เราเข้าใจได้กันว่ามันคือร่างที่ถูกย้อมสีใหม่คือย้อมสีไซโคเฟรมใหม่นะครับแต่ถือว่าร่างนี้ครับเป็นร่างที่ส่วนตัวผมเลยครับผมค่อนข้างที่จะชอบระดับหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากว่า ต้องบอกยังไงดีครับ ปกติยูนิคอร์นกันดั้มที่อยู่ในลายของยูนิคอร์นเนี่ยครับยูนิคอร์นกันดั้มทางลายเนี่ยก็คือการย้อมสีเปลี่ยนตัวไปได้เลยซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละร่างเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ โดยที่เล่าปี่ร่างเนี่ยครับเราจะเห็นว่าเล่าปี่ได้เอกลักษณ์ของแบนชีมาคือมีกรงเล็บแล้วก็มีส่วนที่เป็นปืนไรเฟิลที่กลายเป็นดาบไปเรียบร้อยมานั้นครับแน่นอนว่าร่างนี้เนี่ยเล่าปี่ก็ได้ของเอกลักษณ์ของแบนชีมานั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนเรื่องของสีครับจะเห็นว่าสีไซโคเฟรมครับกลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยเพราะงั้นเราก็สามารถเทียบได้ว่าเล่าปี่ในร่างนี้ครับได้ไซโคเฟรมของตัวที่เป็นอ่าเฟนิกซ์มาเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนสีทองตามตัวก็คือสีของเฟนิกซ์นั่นเองครับผมจะเป็นในเรื่องแบบนี้นั่นเองครับผมก็ถือว่าร่างนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นร่างที่ย้อมสีทั้งร่างก็เหอะแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูโอเคมากเลยนะครับเป็นในรูปแบบนี้รวมถึงว่าร่างนี้ครับก็มีสติกเกอร์ที่ค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยครับให้มาเพียงแค่สี่ชิ้นเองครับคือส่วนของตาส่วนของไหล่แล้วก็ส่วนของตัว ไฟสีเขียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนรอบตัวครับถือว่าแหมค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นมาดูเรื่องของจุดขยับกันต่อดีกว่า เรื่องของจุดขยับครับต้องบอกว่า ในลายของ SD Gundam World Hero เนี่ยหลายๆตัวจะมีปัญหาครับคือออกแบบอาวุธมาอลังการเกินไป ออกแบบตัวละครมาอลังการเกินไปทำให้จุดขยับเนี่ยครับมันไม่สามารถทำได้เต็มที่เนอะรวมถึงบางตัวเนี่ยอาจจะมีจุดที่บอกว่าสติกเกอร์ขยับไปปุ๊บสติกเกอร์ขาดด้วยแต่ว่าเล่าปี่ในร่างนี้ครับถือว่าไม่มีในส่วนนั้นเลยเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ถูกย้อมมาจากลายแรกสุดนั่นเองครับผมงั้นส่วนหัวครับบิดได้เต็มที่แบบไม่ต้องกลัวอะไรนะครับผมส่วนแขนครับสามารถหมุนได้เต็มที่นะครับผมแค่ระวังส่วนเข่านิดนึงด้วยนะเนื่องจากว่าอาวุธค่อนข้างใหญ่นะครับผมสามารถบิดได้แบบนี้นะครับอาวุธฝั่งนี้ครับกรงเล็บสามารถบิดได้ส่วนมือสามารถหมุนได้นะครับแบบนี้อ่าแล้วก็ ของอาวุธครับจะให้สองตัว Dragon Memory สีน้ำเงินมาด้วยนะครับเป็นแบบนี้ส่วนเอวครับอ่าบิดได้ ขยับขึ้นขยับลงได้เต็มที่นะครับส่วนเท้าส่วนขานะครับเตะข้างหน้าเตะข้างหลังได้ข้างๆได้นะครับผมแต่ว่าระวังชิ้นส่วนหลุดด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งก็ต้องถือว่าส่วนเท้าเนี่ยก็ใช้คำว่าอะไรดีครับจะต่างกับ SD Gundam World Hero ตัวครับตรงที่ว่าตัวอื่นเนี่ยครับส่วนขาเนี่ยครับขยับไม่ค่อยได้กันแต่ว่าส่วนกระโปรงค่อนข้างอลังการเนอะแต่ว่าเล่าปี่ในร่างนี้เขาตอบครับว่าจุดขยับส่วนเท้าครับส่วนขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามีจุดสังเกตอย่างหนึ่งเลยคือส่วนที่เป็นกระโปรงข้างตรงนี้ครับต้องบอกว่าบันไดไม่ได้แก้จากตัวเก่าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ยังจะหลุดง่ายเหมือนเดิมเพราะงั้นถ้าเกิดจะเล่นกันระวังส่วนนี้หลุดด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นในดูแบบนี้ครับส่วนเรื่องของอาวุธที่เป็นดาบครับเราสามารถพับมาติดที่มือแบบนี้แล้วก็กางดาบมาได้เช่นกันนะครับผมจะเห็นว่าออกมาในรูปแบบนี้ครับซึ่งอันนี้ผมต้องบอกกันอย่างหนึ่งว่าในอนิเมะครับจะเห็นว่าดาบเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้คือเอาฝั่งที่เป็นเขี้ยวเข้าข้างในแต่ว่าตามใบต่อกับตามหน้ากล่องครับมันจะเอาฝั่งเขี้ยวข้างนอกเพราะเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วต่อแบบไหนถูกกันแน่คือต่อตามอนิเมะที่เอาฝั่งนี้หันกลับหรือว่าต่อตามใบต่อที่เอาฝั่งนี้หันขึ้นเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมเป็นอย่างนี้ครับซึ่งในด้านนี้ครับจะเห็นว่าเล่าปี่เนี่ยต่อกรด้วยอาวุธสองอย่างครับคือส่วนที่เป็นกรงเล็บมังกรในฝั่งนี้และส่วนที่เป็นดาบมังกรในฝั่งนี้ครับโดยถ้าเกิดเราอิงจากคำอธิบายของข้างในนะครับคือส่วนของเราส่วนของฝั่งนี้ครับจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นปากของมังกรนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ครับจะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนกับหางของมังกรนั่นแปลว่าร่างนี้ครับเล่าปี่เนี่ยก็ได้ไปกลายเป็นมังกรเต็มตัวไปแล้วนะครับผมแป๊บนึงผมขาหลุดนะครับ โอเคเล่าปี่ในร่างนี้ครับก็ได้กลายร่างเป็นมังกรแบบเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้วครับแบบในรูปแบบนี้นั่นเองโดยในส่วนของเรื่องของความสามารถนะครับร่างนี้ครับถ้าเกิดเราเทียบกับร่างเก่าที่เป็นไซโคเฟรมเขียวเนอะจะถือว่าพลังครับค่อนข้างต่างกันระดับหนึ่งเลยเนื่องจากว่าร่างเดิมที่เป็นร่างไซโคเฟรมเขียวนะครับคือร่างที่เล่าปี่ใช้พลังของฮาโลในการแปลงร่างแต่ว่าร่างหลงซุนเนี่ยครับเป็นร่างที่เล่าปี่ครับปลุกพลังของตัวเองขึ้นมานะครับผมกลายเป็นร่างไซโคเฟรมฟ้านั่นแปลว่าร่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นร่างอัปเกรดที่แท้จริงของเล่าปี่ที่ไม่ใช่ร่างไซโคเฟรมเขียวเนื่องจากว่าเป็นพลังที่มาจากเล่าปี่เพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของพลังถามว่าร่างนี้แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับร่างนี้สามารถจัดการกับโกคูนะครับที่เป็นร่างมืดได้อย่างแบบง่ายดายเลยเพราะนี่คือโกคูร่างมืดที่เหมือนกับเอาพลังของโกคูทุกอย่างมารวมกันเนี่ยครับไม่สามารถต่อกรกับเล่าปี่ได้เลยนะครับผมขอแค่เหมือนกับ ถ้าเกิดในเรื่องคือโดนสองทีระเบิดนั่นเองนะครับผมถือว่าเราเนี่ยเป็นร่างที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าโกคูอีกนะครับผมค่อนบอกว่าค่อนข้างโหดร้ายมากเลยครับกับเล่าปี่ร่างสุดยอดร่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะส่วนเรื่องของอาวุธสองอย่างครับก็จะมีกรงเล็บฝั่งนี้ครับที่สามารถใช้ในการตะปบแล้วก็โยนอีกฝ่ายได้นะครับแล้วก็เป็นส่วนของดาบครับที่สามารถใช้ฟันอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องของความสามารถโดยรวมเขาตอบว่าในเรื่องเนี่ยร่างนี้ถือว่าโผล่ออกมาได้ค่อนข้างน้อยนะครับเนื่องจากว่าโผล่ออกมาสู้ประมาณ สู้จริงๆเนี่ยประมาณสิบกว่าวิแต่ว่าที่เหลือคือใช้เวลาในการพูดทั้งหมดครับพูดง่ายๆคือร่างของเล่าปี่ร่างนี้ครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้คือโผล่มาแล้วก็จับโกคู่โยนแล้วก็เอาดาบคอยฟันแล้วก็เป็นอันจบในการต่อสู้ของร่างนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะครับอ่ะแต่ว่าที่นี้ครับแน่นอนว่าร่างนี้ในเรื่องเนี่ยก็ได้มีการโชว์เรื่องของท่าไม้ตายมานะครับท่าไม้ตายร่างนี้ครับมีชื่อว่าเทนโชอิเซน โชเซสึริวฮาซันนะครับจะได้ให้เล่าปี่ครับทำการชาร์จพลังที่ดาบฝั่งนี้ไว้นะครับพอชาร์จจากบนนี้ก็จะมีมังกรสีฟ้าครับพุ่งขึ้นมาข้างหลังแล้วเล่าปี่ครับทำการพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ทำดาบเล่มนี้ครับในการฟันอีกฝ่ายครับให้ระเบิดเป็นสองท่อนในทีเดียวเลยนะครับผมซึ่งท่านี้ก็ครับเป็นท่าที่สามารถใช้ในการทำลายโกคูร่างมืดได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่านี่แหละครับคือพลังของเล่าปี่ในร่างใหม่นั่นเองนะครับอ่าโดยร่างนี้ครับแน่นอนว่าก็จะตัดข้อเสียของร่างเก่าไปด้วยคือ ถ้าเกิดเป็นร่างที่เป็นเซคอมเเขียวนะครับเล่าปี่จะบอกว่าหลังแปลงร่างเสร็จครับจะค่อนข้างเหนื่อยมากๆแล้วก็ไม่สามารถคงพลังได้นานใช่ไหมครับแต่ว่า พอเป็นร่างนี้ครับเล่าปี่เนี่ยไม่ได้แสดงอาการว่าตัวเองเหนื่อยหรือว่าสูญเสียพลังมหาศาลไปแต่อย่างไรนะครับเพราะนั่นคือร่างนี้ครับเป็นร่างที่เล่าปี่เนี่ยสามารถควบคุมพลังได้แบบเต็มที่แล้วก็สามารถใช้ในการลุยได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งเราก็ต้องเราดูกันต่อครับว่าถ้าเกิดสมมติเล่าปี่กลับมาในภาคดราก้อนไนท์เนี่ยครับจะสามารถใช้ร่างนี้ได้ไหมและร่างนี้เนี่ยครับจะเป็นร่างที่แข็งแกร่งจริงขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอคอยดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในร่างที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับแต่ว่าเป็นร่างที่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นพลังของเล่าปี่เองไงไม่ได้มาจากคนอื่นใช่ไหมล่ะครับรวมถึงเป็นร่างที่เล่าปี่เนี่ยก็สามารถควบคุมพลังได้แล้วด้วยรวมถึงว่าร่างนี้ก็เป็นหนึ่งในร่างที่ผมต้องบอกว่าค่อนข้างชอบเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของสีมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคและเลยครับคือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับลองซุนลูเบยูนิคอร์นกันดั้มนะครับร่างสุดยอดของเล่าปี่นั่นเองซึ่ง ต้องบอกว่าผมค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ในเรื่องเนี่ยมีบทน้อยมากๆเลยนะคือในเรื่องเนี่ยครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปครับมีบทประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็สู้จริงๆประมาณห้าวินาทีนั่นเองแต่ว่าบทค่อนข้างน้อยสุดๆเลยแต่ว่าสุดท้ายบันไดก็ออกโมมานะครับแล้วโมก็โอเคถึงแม้ว่ามันจะเป็นโมที่ย้อมแมวย้อมสีทั้งตัวเนะแต่ถือว่าเป็นการย้อมสีที่ค่อนข้างสวยระดับหนึ่งเลยนะครับรวมถึงว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ราคาแพงมากด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกทุกวิดีโอที่ผมรีวิวตัวย้อมแมวแหละว่าถ้ามันย้อมออกมาแล้วมันเท่มันสวยแล้วมันโอเคไม่ได้แพงเกินไปเนี่ยผมก็โอเคหมดนะครับถ้าเกิดสมมติมันย้อมขึ้นมาแล้วราคาแพงเกินไปแล้วย้อมมาไม่สวยเนี่ยผมก็จะไม่ซื้อนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ครับก็จบไปเลยนะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย